สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการรีวิวทาร์ป vidalido เจ้าคางหมูของเรานะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่ามันมีอะไรมาบ้างนะครับ ตัวแรกเลย ก็คือทาร์ปนะครับ นี่แล้วก็เชือกนะครับ เล็ก4ใหญ่2นะครับ แล้วก็ตัวสมอบกที่เขาให้มาก็จะเป็นตัวที่หนากว่าตัวเต็นท์นะครับ แล้วก็ถุงของเขานะครับ อีกตัวหนึ่งที่เขาให้มาก็คือค้อนนะครับ เป็นค้อนพลาสติก ก็น้ำหนักพอได้ครับ ตอกได้ แต่ถ้าไปเจอดินแข็งๆก็อาจจะไม่เข้านิดนึง แต่ถ้าเจอดินนุ่มๆหรือว่าดินปกติเนี่ยเข้าอยู่แล้ว ตัวนี้เป็นเสาเดิมที่เขาให้มาให้เขาเอามาให้นะครับ สีดำก่อน เป็นเสาข้างนะครับ มี2ต้น แล้วก็เสาแดงเสาหลักมีหลัก2ตัวนี้ผมมาซื้อเพิ่มขึ้นมานะครับ ผมซื้อมา2มาก็เลยเขาเลยให้ซื้อตัวนี้มา มันสามารถยืดหดได้ ตัวนี้ใช้งานได้ดี ค่อนข้างดีมากเลย เพราะว่าเวลาที่เราเจอน้ำฝนเนี่ย มันสามารถเพิ่มเสาลดเสาได้ง่ายมาก เพียงแค่ตัวนี้ตัวเดียว ผมแนะนำให้ซื้อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการวัดขนาดจริงๆให้ดูเลยนะครับ ว่ามันกว้างแล้วก็ยาวขนาดไหน อันนี้แนวตรงก่อนนะครับ แนวเมนหลักมาเลย มาถึงตรงนี้นี่5เมตร60เซนนะครับโดยประมาณ ระยะนี้นะครับ ครับ ส่วนต่อไปนะครับ ก็เป็น ส่วนแนวหลังของเขานะครับ ผมให้ฝั่งนู้นเป็นหน้านี้ฝั่งนี้เป็นหลังแล้วกันนะ มาดูครับ ตรงนี้3เมตร90นะครับหมุนกล้องมาดูได้เลย ตรงนี้ประมาณ3เมตร90นะครับ แนวนี้ดูก่อน โอเค3เมตร90เดี๋ยวส่วนอีกแนวนึง ครับ ส่วนแนวด้านหัวมันนะฮะ ความกว้างก็ประมาณ5เมตร40นะครับ ดูเลย ประมาณ5เมตร40โดยประมาณนะครับโอเค เราจะประกอบเสาเมนหลักก่อนนะครับ คือเสาแดงต้นหลักนะครับ ก็คือแค่เอามือนิ้วโป้งกดเข้าไปนี่ครับ แล้วก็เอาให้ตัวหมุดเนี้ยมันตรงกันประมาณนี้ครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอามาวางมุมนี้นะครับ จุดนี้เลยนะครับ ทั้งหมด2ฝั่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำฝั่งนู้นด้วย ในลำดับต่อไปนะครับ เราก็เอาเสาแดงวางนี้แล้วใช่ไหมลำดับต่อไปเราก็เดินมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินไป2ก้าวนะครับก้าวธรรมดาเลย1 2แล้วก็ตีสมอนะครับเฉียง45องศาประมาณนี้นะครับ เพื่อให้เข้ากับเต็นท์นะครับ45องศาอย่างนี้เลย แล้วก็หวดเข้าไป วันนี้นะครับ อย่าหมุนขึ้นมาก่อน เดี๋ยวเราพออันนี้เกี่ยว ตอนนี้ก็เป็นเชือกนะครับ เชือกตัวนี้เขาเรียกม้วนใหญ่ มันจะกางเป็นสามเหลี่ยมนะ วิธีการปรับตัวนี้ก็เหมือนเต็นท์เลยนะครับมาดูใกล้ๆก็ได้ แล้วก็มือข้างหนึ่งดึงไว้นะครับ แล้วก็ตัวนี้รูดออกมาก็ได้ เห็นไหมครับ มันก็จะคลายออกมา แล้วก็มาเกี่ยวไว้นะครับ ปึ๊บ เกี่ยวนะ แล้วก็ตีเข้าไป วิธีการเวลาตีนี่ระวังอย่าให้เชือกอย่างนี้นะครับ ถ้าเชือกอยู่เงี้ยแล้วไปตีเนี่ย เชือกขาดได้นะครับ อีกฝั่งนึงเหมือนกันเลยเดิน9 2 9 1 2ประมาณได้นะครับ ตีสมอ ครับ หัวนั้นผมเกี่ยวไว้แล้วนะ ไม่เกี่ยวก็ได้นะแล้วแต่ ทำอย่างนี้ทั้งสองฝั่งนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำฝั่งนู้นละโอเค เราก็ทำการเอาทาร์ปนะครับหูทาร์ปเนี่ยครับ มาเกี่ยวที่ตัวนี้นะครับแล้วก็ เกี่ยวตัวนี้เลยก็ได้หรือจะพันรอบขาตัวนึงก่อนก็ได้แต่ผมจะใช้วิธีอย่างนี้ก็ได้นะครับไม่เป็นไรเราค่อยๆดึงเลยนะครับ ดึงขึ้นหนึ่งขานะครับแล้วก็ปลดตัวนู้นด้วย นะครับ ประมาณนี้ หนึ่งข้าง ไม่ต้องทำอะไรเลยปล่อยตัวนี้ก็ปล่อยฟรีๆไปได้นะครับ ส่วนหนึ่งข้างก็เตรียม ตัวนี้ปลดเชือกให้มัน ลงไปเยอะนะครับ แล้วก็ดึงหูมันมา นี่ แล้วก็เอานี้มาเสียบนะครับ จึ๊บ แล้วก็อันนี้เสียบเกี่ยวเข้าไปหรือจะพันก็ได้เหมือนเดิมนะครับนี่เกี่ยวนี้แล้วก็ดึง ขึ้นตรงๆเห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวเลย เล็งให้ตรงกันดูเสาให้โอเค เห็นไหมครับตรงนี้มันจะเป็นท้องอยู่เห็นไหม เราก็จะทำการดึงเชือกตัวนี้ให้ตึงนะครับ ดึงทั้งสองฝั่งนะครับ เรามาดูใกล้ๆ ดึงไงดึงนี้นะครับคือเอามือนี้ดึงเข้ามาอันนึงแล้วค่อยปลดตัวนี้เข้าไป หนึ่งเส้นครับ แล้วก็มาดึงฝั่งนี้ด้วยดึงให้เท่ากันนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวไปดูท้องช้างนะครับท้องช้างจะเริ่มตึงแล้ว เห็นไหม จากที่เมื่อกี้เป็นท้องช้างอยู่ก็ไม่เป็นท้องช้างจากเมื่อกี้ที่เป็นท้องช้างอยู่นะครับตอนนี้ก็พอเราดึงแค่สองเส้นนั้นมันก็ตรงเป๊ะเลยเห็นไหมครับ ต่อมา เราก็มา ขึ้นเสาข้างแล้วก็ง่ายแล้วนะครับเพราะเสาตรงง่ายแล้วก็เสาข้างเลย ขึ้นมานี่ เสาข้างปักนะครับเดี๋ยวผมจะทำการปักแล้วก็ขึงตรงๆเลย ขึ้นแบบนี้ก็ได้ครับนี่ นะ นี่ไม่ค่อยซีเรียสแล้ว แล้วตัวนี้ก็เกี่ยวตัวหนึ่ง เกี่ยวเหมือนเดิมปึ๊บ เอาไป ถึงเลย 45 องศาเหมือนเดิมครับประมาณ นี้ครับ แล้วก็ตอกสมอ อันนี้ดินนิ่มนะครับผมใช้มือดันได้เลย ดินนิ่ม45 องศาหนึ่งตัวแล้วเดี๋ยวไปฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวไปฝั่งนู้นกันเลย เนี่ยถ้าเราไม่มีเสานะครับเราก็จะขึงมาอย่างนี้นะครับแล้วก็เกี่ยว แต่ตัวนี้ที่เขาแถมมาเนี่ยไม่ค่อยดีหรอกเพราะว่ามันจะยืดได้เนี่ย แนะนำให้ผูกไปเลยดีกว่านะครับผูกไปเลยผูกไปกับมันเลยแต่ถ้ามีเสาแดงก็ใช้เสาแดงอะถ้าไม่มีก่อนถ้าไม่มีผมก็จะให้ดู มันก็จะอารมณ์ประมาณนี้ เนี่ยประมาณนี้นะครับเห็นไหม แต่ถ้ามีเสาแดงปรับเนี่ยจะดีเลยเดี๋ยวผมให้ดู เสาแดงปรับเห็นไหม ปึ๊บเสาแดงปรับขึ้นได้อีก นะครับ มันทำให้โครงสร้างมันใหญ่ขึ้น แล้วก็ วิธีการรับน้ำมันดีขึ้นนะ เห็นไหมครับ แล้วเดี๋ยวจะบอกเทคนิคว่าถ้าฝนมายังไง ให้น้ำเนี่ยไม่ขังเป็นแอ่งวิธีการก็คือลดเสาแดงนะครับดูนะฮะ ลดนี้ เห็นไหมครับ มามองฝั่งนี้ได้เลย เห็นไหมครับ เห็นไหมเดี๋ยวผมจะขึงให้ตึงนะ นี่แหละ น้ำนะครับที่ลงมาจะวิ่งมาลงที่ตรงนี้นะครับ พยายามให้เขาเนี่ยไหลลงตรงนี้อย่าให้เป็นไหลลงเสานะครับหรือว่าไหลลงมาทางเชือกก็ได้ เราจะปรับเฉียงซ้ายเฉียงขวา ยังไงก็ได้นะครับค่อยๆปรับเอาประมาณนี้วิธีการลดเสาก็ประมาณนี้ นะครับ อย่างเงี้ยฝนฟ้าไม่เข้าแน่นอนทุกอย่างมันปรับเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ วิถีคนแคมป์จะต้องปรับเปลี่ยนให้ไวที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะกางอีกฝั่งแล้วจะบินให้ดู ตอนนี้ก็ทำการกางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวเองสูง170นะครับ สูง170เดินก็สบายๆนะครับ เพราะว่าเรามีเสาแดงที่คอย ยืดขึ้นยืดลงได้เห็นไหมครับครับล่าสุดที่ไปทำการกางเต็นท์มานะครับก็เต็นท์ก็อยู่ในทาร์ปตัวนี้ได้นะครับแล้วก็จะมีพื้นที่เหลือประมาณสัก2เมตร 2 เมตร 40นะครับประมาณนี้ ที่ผมยืนตรงนี้ แล้วก็ ถ้าเราลืมหดเสาเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะเป็นท้องช้าง เห็นไหมฮะถ้าฝนตกลงมาเนี่ยมันก็จะขังแล้วมันจะทำให้ดึงสมอหนักแล้วก็สมออาจจะหลุดได้เพราะฉะนั้นถ้าฝนตกปุ๊บลดเสา เห็นไหมครับปรับตั้งดึง เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับน้ำวิ่งปื๊ดไหลลงนี่ แตะนี่ นี่เห็นไหมครับน้ำวิ่งไหลลงนี่ลงนี่สบายไม่มีแตะเลยนะครับเดี๋ยวเราทำการบินให้ดูภาพมุมสูงนะครับเป็นไง การเรียบร้อยนะครับ วิธีการ กางทาร์ปนะครับ แล้วก็วิธีเก็บเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะ ในคลิปหน้าฝากกดติดตามกดไลค์นะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับก็ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณครับ บ๊ายบาย